สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องแม่วัลลี Family นะคะ วันนี้เราพาแม่วัลลีมาดื่มน้ำอาบน้ำให้ค่ะ วันนี้อากาศร้อนๆนะคะ พาแม่วัลลีมาเล่นน้ำ สดชื่น พ่อควานก็เอาดินออกจากตัวแม่ค่ะ น้ำที่แม่วัลลีใช้ดื่มกินก็เป็นน้ำบาดาลนะคะ เราใช้รถไถนานะคะ ดูดน้ำขึ้นมาค่ะ บ้องให้แม่เก็บสายให้แน่นั่น แม่เขากินในถัง <laughs> เดี๋ยวอาบน้ำให้แม่ก่อนนะคะ แม่ให้พ่อควานให้เก็บสายให้นะคะ แม่ก็เก็บ เร่งน้ำอีกบ่ อันนี้นะคะเป็นเครื่องปั๊มน้ำค่ะ เป็นรถไถ ร่มพังนะคะ ต้นยางล้มทับ3ต้นค่ะ วันที่ลมแรงเนาะ ต้นยางล้มค่ะ ทับดีแต่รถไถเราไม่เป็นอะไร ก็เลยยังพอใช้ได้นะคะ ยังไม่ได้ซ่อมบำรุงเลย บ้องให้แม่วันรีบเป่าน้ำเนี่ยว่ะ อากาศร้อนๆนะคะ พาแม่มาอาบน้ำจะได้อารมณ์ดีแล้วก็เย็นสดชื่นนะคะ ตะขอตกค่ะ แม่วัลลีเก็บตะขอให้พ่อควาญ <laughs> ตัวใหญ่มาค่ะ แม่วัลลีค่ะ อาบน้ำเสร็จแล้วค่ะ ไปแล้ว เข้าที่พักแล้วนะคะ เดี๋ยวเราเปิดน้ำไว้ให้พี่ขนุนด้วย หลังจากอาบน้ำเสร็จเนาะ เราก็จะพาแม่วัลลีเข้าที่พักแล้วนะคะ หยุดพักกินหญ้า ก้นใหญ่มากเลย <laughs> อันนี้ก็คือกิจวัตรประจำวันนะคะ ของครอบครัวแม่วัลลี Family นะคะ ก็จะพาแม่วัลลีมาอาบน้ำแล้วก็กินหญ้าตามข้างทางนะคะ แวะกินหญ้าค่ะ <laughs> เห็นแต่ก้น ดากใหญ่แฮง อ้วนตุ๊บ <laughs> បងរើសតខបានតិច ម៉ែឲ្យវាឃើញ จ้ะ นี่นะคะ แวะข้างทางค่ะ ให้พี่ขนุนกินหญ้า โอ้ย ให้แม่วัลลีกินหญ้า นี่นะคะ เป็นอาหารของช้างได้เลย ทั้งวัวทั้งควายก็กินได้นะคะ แม่วัลลีตัวใหญ่ตัวอ้วนมากเลยค่ะ พ่อควาญลงจากแม่วัลลีไม่ได้นะคะ เพราะว่ากลัวแม่วัลลีวิ่งค่ะ เพราะว่าแถวนี้เลี้ยงวัวเลี้ยงควายเยอะ เลี้ยงแพะด้วยนะคะ กลัวว่ามีวัวมีควายเดินผ่าน หรือว่ามีเสียงรถอะไรเงี้ย กลัวแม่วัลลีตกใจนะคะ ก็จะวิ่งหนีเนาะ พ่อควาญก็เลยต้องอยู่บนข้างบนตลอด <laughs> ป้องกันไว้ก่อนนะคะ เพราะว่าแม่วัลลีขี้ตกใจค่ะ ขี้กลัว ก้นใหญ่มากเลย <laughs> อันนี้ก็เป็นวิถีชีวิตนะคะ ของคนเลี้ยงช้างสุรินทร์นะคะ พักกินหญ้า